ครับสวัสดีครับศรัทธา channel ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ครับผมเช้านี้ก็อยู่อำเภอนายูงครับจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ก็มาทำบุญนะครับทำบุญถวาย เสื้อผ้านะครับเพื่อจะนำ เสื้อผ้านะครับผมได้ ไปช่วยพี่น้องทางลาวนะครับสปป.ลาวนะครับผม ด้านหลังผมนี้ก็คือบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศหน้าภูเขานะครับหรือว่าเขาวัดภูสว่างแสงธรรมนะครับอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับ บรรยากาศเย็นดีสบายมากครับพี่น้องครับเช้านี้ครับหมอกน้ำค้าง ลงหนาตึ๊บเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหดูบรรยากาศนะครับพี่น้อง นานๆทีได้มาครับ ศรัทธา channel ก็ไม่ได้มาประมาณปีกว่าแล้วครับวัด ภูสว่างแสงธรรมแห่งนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือ พระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปที่กำลังก่อสร้างนะครับผม ที่ทางครูบาอาจารย์ทางวัดกำลัง ได้ทำการก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ได้ยินว่าครูบาอาจารย์บอกว่าท่านจะสร้างให้ครบ108องค์นะครับ พระพุทธรูปนะครับแต่ละปางนะครับพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นปางชนะมารนะครับ เป็นปางชนะมารหล่อด้วยปูนนะครับ หล่อด้วยปูนซีเมนต์นะครับผม ทางผู้มีจิตศรัทธานะครับก็ได้ร่วม ศิษยานุศิษย์ได้ร่วมทำบุญใหญ่ในครั้งนี้นะครับก็ร่วม อนุโมทนาด้วยนะครับศรัทธา channel ก็ร่วมอนุโมทนาด้วยนะครับ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้คือสูงมากนะครับพี่น้อง สูงมากครับเป็น ก็ยังกับก็เปรียบเทียบแล้วก็หน้าผานี่นั่นเองครับเป็นหน้าผานะครับผม เป็นหน้าผาสูงชันนะครับ ดูด้านล่างครับ ดูแม่น้ำด้านล่างนะครับผม ระยะทางเป็น ความสูงก็หลายสิบเมตรนะครับหลายสิบเมตรความสูงหลายสิบเมตรบรรยากาศสวยสดงดงามมากครับบรรยากาศดีๆครับ ท่านใดที่ไม่เคยมาก็เรียนเชิญนะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับนะครับครูบาอาจารย์ก็เป็นกันเองนะครับ ครูบาอาจารย์สาย วัดป่านะครับผม สาย ธรรมยุทธ์ก็ว่าได้นะครับเป็นสายธรรมยุทธ์ เป็น ลูกศิษย์ลูกหา ของนี่แหละครับหลวงตามหาบัวหรือว่าสายพระป่านะครับ แม่ทัพธรรมของเราก็ครูบาอาจารย์ พ่อครูแม่ครูนะครับก็คือ หลวงปู่มั่นนะครับผมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ครับที่เห็นอยู่ด้านนี้ก็คือ พระที่หล่อนะครับที่ทำการหล่อแล้วเสร็จนะครับ เทนะครับที่ ผู้มีจิตศรัทธานะครับ หรือว่าชาวบ้านนะครับผมได้ร่วมกันเท ร่วมกันสร้าง ร่วมกันเทหล่อเทอยู่กับที่นะครับไม่ใช่ว่าเทอยู่ที่โรงงานแล้วก็ยกมาไม่ใช่นะครับ อันนี้หล่ออยู่กับที่เทอยู่กับที่นะครับหรือว่าก่อสร้างอยู่กับที่ นะครับผม แต่ละจุดละจุดสวยสดงดงามมากครับ นี่ก็คือ ทางขึ้นเขานะครับทางขึ้นเขาภูสว่างแสงธรรมนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธรูปปางเดียวกันนะครับ คือปางชนะมารนะครับผมปางชนะมาร ครูบาอาจารย์ว่าจะทำการก่อสร้างให้ครบ108 องค์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วครับพี่น้อง ท่านใดมีจิตศรัทธาก็เรียนเชิญได้นะครับ วัดป่าภูสว่างแสงธรรมอำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องครับ จะพามาชมพระแกะนะครับ พระแกะปาง เปิดโลกนะครับ แกะจากไม้ตะเคียนนะครับพี่น้อง จะพามาชมครับ แกะจากไม้ตะเคียนนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับวัดป่าภูสว่างแสงธรรม อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีครับ เป็นพระ ไม้ตะเคียนแกะ ปางเปิดโลกนะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ ความสูงน่าจะประมาณ6 เมตรนะครับประมาณ 6-7 เมตรนะครับได้ กะด้วยสายตานะครับของศรัทธา channel ประมาณ 6-7 เมตร แล้วก็มี ปาง นี่เขาเรียกอะไรปางเทวดา หรือเปล่านะครับ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะครับเป็นปางเทวดาอุ้มบาตรหรือเปล่านะครับผม นี่ครับ เป็นไม้ตะเคียนหมดนะครับเป็นไม้ตะเคียนทั้งหมดนะครับพี่น้อง แล้วที่สำคัญ ที่พิเศษกว่านี้ก็คือเป็นไม้ตะเคียนที่ จมอยู่ใต้น้ำนะครับอยู่ใต้น้ำ ครูบาอาจารย์ท่านได้นิมิตเห็นนะครับ จึงได้ นำรถเครนนะครับหรือว่าแมคโครไป ลากจูงขึ้นมาจาก แม่น้ำแห่งนั้นนะครับเป็นไม้ตะเคียน ที่ท่านนิมิตเห็นอยู่จมอยู่ ใต้น้ำนะครับผม จมอยู่ลึกนะครับอยู่ใต้น้ำ ท่านก็นิมิตเห็นนะครับนิมิตฝันนิมิตเห็นใน นิมิตของท่านให้ นำไม้ตะเคียนขึ้นมามาแกะ เป็น พระนะครับหรือว่า ไม้ตะเคียนอาจจะเป็นดวงวิญญาณ ที่สถิตอยู่ในไม้ตะเคียนนะครับท่านอยากมาเป็นองค์พระ ก็อาจเป็นได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท่านนะครับพี่น้องครับ แกะได้สวยสดงดงามครับชัดมากนะครับ ช่างที่แกะก็เป็นช่าง10 หมู่นะครับช่าง10 หมู่ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกเป็นฝีมือของช่างจาก จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแกะได้สวยสดงดงาม สุดยอดเลยครับ มีแกะมือนะครับแกะมือ โอ้โหสวยงามครับอันนี้เป็นปางอะไรไม่รู้นะครับ เป็นปางมีหลาย มือหรือว่าหลาย กรนะครับหรือว่า คล้ายๆพระพรหมนะครับคล้ายๆพระพรหม หน้าพระพักตร์ก็มีหลายหน้านะครับ มีทั้งหมดสี่หน้าหรือว่าเป็นพระพรหมสี่หน้าหรือเปล่านะครับพี่น้อง ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับ อันนี้เป็นฝีมือช่าง10 หมู่นะครับเอาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง ทั้ง3องค์นี้เป็นไม้ตะเคียนทั้งนั้นนะครับไม้ตะเคียนต้นเดียวกันนะครับพี่น้องครับ สาธุสาธุครับพี่น้อง นี่ครับที่นี่ที่เดียวครับวัดภูสว่างแสงธรรมอำเภอนายูงอุดรนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยมาก็ เรียนเชิญนะครับพี่น้อง ครับนี่ก็คือศาลาเก่านะครับ ศาลาหอฉันนะครับหรือจะว่าศาลา เป็นศาลา ทาง พระสงฆ์องค์เจ้าได้ฉันข้าวก็ฉันตรงนี้แหละครับ เป็นศาลาเก่าโบราณนะครับ ศาลาเก่าโบราณนะครับผม ก็อายุน่าจะ เกือบ100 ปีแล้วมั้งครับเนี่ย หลายสิบปีนะครับ ด้วยสายตา เพราะว่าเป็นศาลาสร้างจากไม้นะครับ สร้างจากไม้เก่า ครับ นำพาพี่ๆเพื่อนครับมาชมศาลานะครับผม ศาลากลางเขานะครับผม ที่เพิ่งสร้าง ยังไม่แล้วเสร็จนะครับไปชมบรรยากาศภายในนะครับพี่น้องครับ ตามมาครับ มาชมกุฏิหลังนี้ครับผม กุฏิแต่ละหลัง น่าอยู่มากนะครับเป็นธรรมชาติดีนะครับอยู่ที่ วัดภูสว่างแห่งนี้นะครับผม เพราะว่าสร้างอยู่บนเขาโอ้โห โอ้นกยุง โอ้เป็นบุญตาครับ เจอเต็มเต็มตาครับผมบังเอิญนะครับพี่น้อง มาเจอนกยุงเต็มเต็มตาเลยครับ โอ้โชคดีมาก โอ้ไม่ได้เจอนานนะครับไม่ได้เห็นนานครับพี่น้อง นกยุงนะครับ อันนี้คงจะเป็นนกยุงธรรมชาตินะครับ คงจะเป็นนกยุงธรรมชาติที่ อยู่ตามป่าเขาแห่งนี้นะครับผม โดยอาศัยอยู่ตามเขาแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือกุฏิ หรือว่าอีกศาลาไม่น่าจะเป็นกุฏิครับอันนี้เป็นศาลาไม้นะครับเพิ่ง เริ่มต้นก่อสร้างนะครับ ศรัทธา channel มา เมื่อปีก่อนยังไม่เสร็จนะครับ นี่เริ่มจะ เสร็จแล้วครับเนี่ยได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพี่น้องครับ นี่มีพระพุทธรูปปาง นี่ปางอะไรเนาะปางห้ามสมุทรหรือเปล่า คล้ายๆปางห้ามสมุทรนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มี เทวดาพนมมือนะครับด้านซ้ายขวา อันนี้ก็สร้างจากไม้นะครับ องค์นี้ก็สร้างจากไม้ พระพุทธรูปปางห้ามสมุทร อลังการมากครับอลังการงานสร้างมากเลย ฝีมือช่างที่แกะโอ้สุดยอดครับ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากครับผม แกะออกมาได้สวยสดงดงามมากครับ แกะ ฝีมือประณีตครับเป็นงาน handmade นะครับพี่น้องครับ แกะได้สวยงามมาก เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากครับ เดี๋ยวขออนุญาตกราบไหว้ก่อนครับพี่น้อง ครับ เป็นวัดป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับผม สิ่ง อุดมสมบูรณ์รอบข้างวัดนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่นะครับพี่น้องครับ ดูสิครับมะละกอนะครับผม มะละกอ เยอะแยะครับอาหารการกินเยอะแยะนะครับที่เกิดตามป่าตามเขา ทาง พระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ได้ปลูกไว้ก็มีนะครับผม เกิดขึ้นมาเองก็มีนะครับสิ่งที่ เป็นพืชผักสิ่งที่เป็น พืชยืนต้นที่กินได้นะครับผม โดยเฉพาะกล้วยนะครับกล้วยป่า ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับผม มีเยอะแยะนะครับที่วัดป่าแห่งนี้ครับภูสว่างแสงธรรม บรรยากาศสุดยอดมากครับ นี่นะครับเป็นรางปูนนะครับ เป็นรางที่ หล่อพระนะครับหรือว่าเทหล่อพระต้องใช้ราง สังกะสีนะครับผม ใช้รางสังกะสีกับไม้บังคับ เพราะว่าสูงครับอยู่หน้าผานะครับผมอยู่หน้าผา มีความสูงก็ กว่าจะยื่น ปูนให้กันได้นะครับเพราะว่าทางก็ขึ้นก็ลำบาก ต้องใช้เป็นรางอย่างนี้นะครับรางให้ปูนไหลลงครับให้ปูนซีเมนต์ไหลลงไปหาองค์พระ เทแต่ละองค์แต่ละองค์กว่าจะได้นะครับ โอ้ สุดยอดมากครับ สาธุบุญด้วยนะครับพี่น้อง โอ้เดินลงแล้วครับ เดินลงบันไดมา อันนี้ไม่ใช่บันไดครับอันนี้ไม่ใช่บันได พาหมอลำเครือวัน เดินชมบรรยากาศรอบ บริเวณวัดนะครับ วัดป่าภูสว่างแสงธรรมนะครับบรรยากาศ ขณะนี้ก็เวลา 4 โมงกว่าครับ4 โมงกว่านะครับผมหรือว่า 10 นาฬิกาเศษๆนะครับ เมื่อเช้าอากาศดีมากครับ เดี๋ยวนี้เริ่มจะแดดกำลังจะจ้าแล้วครับแดดกำลังออกกำลังจ้า เมื่อเช้าน้ำค้างน้ำหมอก ลงหนาตึ๊บเลย ยังกับเมืองหมอก บรรยากาศสุดยอดครับตอนเช้า ถ้าใครไม่เคยมาก็มานะครับเรียนเชิญนะครับ วัดป่าภูสว่างแสงธรรม ทรัพยากรยังอุดมสมบูรณ์ให้ พ่อแม่พี่น้องหรือว่า ผู้มีจิตศรัทธานะครับที่ชอบแสวง ความเป็นธรรมชาติหรือว่าชอบปีกวิเวกก็เรียนเชิญได้ที่วัดป่าภูสว่างแสงธรรม ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือพระพุทธรูปนะครับ ที่เพิ่งเริ่มก่อสร้างนะครับก็เสร็จไป ก็หลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับ หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว เป็นพระหล่อด้วยปูนนะครับเทด้วยปูน ที่ทางครูบาอาจารย์ได้ ระดมบุญนะครับจาก ศิษยานุศิษย์หรือว่าชาวบ้านนะครับร่วม บุญสร้าง เทหล่อ พระปราง พระปาง อันนี้เขาเรียกปางชนะมารนะครับหรือว่าปางมารวิชัย ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับพี่น้องครับ ขนาดความสูงก็อยู่ประมาณ2 เมตรมั้งครับเนี่ย หน้าตักก็อยู่ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ปู่เวสสุวรรณนะครับ วันนี้เดินยังไม่รอบวัดนะครับยังไม่ทั่วนะครับผมยังไม่เดิน ทั่วบริเวณวัดนะครับเพราะว่ากว้าง ขวางนะครับสถานที่ ก็กว้างขวางมากนะครับสถานที่วัดของ ภูสว่างเรานะครับพี่น้อง มาชม ไม่ใช่มาชมครับ นำพาพี่เพื่อนนะครับมาดูความ มหัศจรรย์นะครับหรือว่าความ สวยสดงดงามของปู่เวสสุวรรณทั้งสององค์ครับ ศรัทธา channel ก็เพิ่งมาเจอนะครับมาเห็นนะครับผม มาปีก่อนยังไม่มีนะครับปู่เวสสุวรรณสององค์นี้ครับ โอ้ อลังการมหัศจรรย์มาก องค์ใหญ่นะครับเนี่ยองค์ใหญ่ น่าจะอยู่ประมาณ7 เมตร 6-7 เมตรได้นะครับความสูง นะครับความสูงน่าจะอยู่ประมาณ 6-7 เมตร โอ้อนุโมทนาสาธุนะครับ ท่านใดที่มี ส่วนร่วมในการสร้าง องค์ปู่เวสทั้งสององค์นี้ก็ ศรัทธา channel ก็ ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับผม สาธุบุญด้วยนะครับพี่น้องครับ ดูข้างใน จะกราบไหว้ปู่เวสก่อนครับ กราบไหว้ขอพรปู่เวสก่อน มารอบนี้แปลกตานะครับ สิ่งแปลกๆสิ่ง มันรู้สึกว่า เสร็จ ไปหลายจุดนะครับก่อสร้างแต่ละจุด คือเมื่อก่อนศรัทธา channel มายังไม่ เป็นอย่างนี้นะครับผมยัง เป็นดินก็เป็นดินลูกรังนะครับถนน หนทางเข้ามายังเป็นลูกรังอยู่นะครับเป็นดิน แบบ นี่อยู่เป็นดินลูกรังแหละถนนแดงอยู่นะครับ มารอบนี้เป็นลาดยางหรือว่า มีเส้นทางเข้ามาสะดวกสบายแล้วครับ วัดภูสว่างแสงธรรมของเรา มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่ก่อนครับ
แล้วจ้ากลับแล้วโซเฟอร์
โอ้นักบุญบัดเนี่ยนัก
นักบุญตีเบ้าแล้วฮะ ศรัทธา channel
ศรัทธา channel ไม่ใช่บ่าวละหาน
ศรัทธา channel โอ้องค์พระสาธุสาธุ
ศรัทธา channel
บาดองค์พระ
กลับแล้วกลับแล้ว
เรียงราย180 องค์ ร้อยเอ้ย108 องค์180%
108 องค์
108 องค์ไม่ใหญ่
พระปางมารวิชัย108องค์
ปูเวศ ปางม่านวิชัยเบิ่งเบิ่ง
ยายเคยเห็นยักษ์ไหมยายปูเวศปูเวศ
อยากปูเวศเบ้ยสาธุสาธุพุ่นน่ะองค์บักใหญ่
นี่ทั้งขวาเป็นสาธุสาธุ
สาธุลูกหลานกลับเด้อ
กลับมาเด้อปูเอ้ย
เว้ย กลับแล้วกลับแล้วนะสวนยางมาเลย
กลับแล้วกลับแล้วขอให้ยอดวิวเยอะๆทั้ง 3ช่อง
ที่วัด กลับแล้วค่ะ สาธุสาธุกลับแล้วเดินทางกลับแล้วครับ